สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 31 มกราคม คุณได้ไพ่6ถ้วยกลับหัวเขาได้ The Strength นะคะ วันนี้ระวังปัญหาเก่านะคะ จะกลับเข้ามาทำให้เราไม่สบายใจอะค่ะ อาจจะเป็นปัญหาการงานการเงินปัญหาสุขภาพหรือว่าเป็นเรื่องของความรักก็ได้ ถ้าเป็นเรื่องความรักแล้วเนี่ยก็ควรจะหลีกเลี่ยงการพูดคุยถึงเรื่องปัญหาเก่าๆนะคะ เพื่อไม่ให้ต้องมาทะเลาะกันอีกนะ แต่ว่าแฟนได้ไพ่ดีนะคะไพ่ The Strength เรื่องของงานเนี่ยจะประสบความสำเร็จเป็นผู้นำเรื่องความสัมพันธ์เขาจะยอมโอนอ่อนผ่อนตามคุณนะคะ ยอมประนีประนอมกับคุณ เขาจะเป็นฝ่ายที่ง้อแล้วก็เสียสละให้กับคุณ มีไพ่ make the effort ตรงนี้ชัดเจนค่ะ การเสียสละซึ่งจะเกิดจากฝั่งของแฟนนะคะ มีไพ่ yes ด้วยก็แปลว่ายังไงก็ได้ตกลงปรงใจกันได้ลงเอยกันแน่นอนนะคะ คนโสดสนิทค่ะ คุณอาจจะได้เจอกับคนเก่าๆที่เคยเดทกันมาก่อนหรือว่าเป็นแฟนเก่า มาคราวนี้เขาจะยอมคุณทุกเรื่องนะคะ กลับมาง้อคุณแล้วก็จะยอมเสียสละทุกอย่างนะคะ ยอมรับผิดทุกอย่าง ถ้าเกิดว่าคุณยังอยากที่จะไปต่อก็ลองให้โอกาสดูนะ